โอ้สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับมาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้นะครับผม นี่ครับดูบรรยากาศของการ ทำไร่ทำนาไถนานะครับ ปัดหน้าดินแล้วนะครับผม โอ้ เนี่ยบริเวณนี้ก็จะ อันนี้แถวข้างๆมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับผม นี่ครับ เราก็จะเห็นว่าการไถนาแถวนี้เขาจะทำนาประมาณ 2-3 ครั้งนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับ บางปีก็ 4-5 ครั้งนะครับแต่บ้านเราก็คือทำ นาปีเนาะ บ้านเราคือทำนาปีนานๆ ปีหนึ่งทำครั้งหนึ่งแต่เขาแถวนี้ก็คือเขามีน้ำตลอดนะครับหล่อเลี้ยงตลอดก็ต้องทำนาได้ตลอดนะครับ โอเคครับผมก็ ดูเป็นวิถีชีวิตของชาวนานะครับ ที่จะต้อง ไถนานะฮะโอ้โห มันน่าดูครับผมดูแล้วเนี่ย <laughs> สุดจัดปลัดบอกเลยครับผม เนี่ย โอ้โห บ้านเราไม่ค่อยมีครับส่วนใหญ่จะเป็นภาคกลางเนาะ <laughs>